เป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นเนี่ยได้ยังไงอ่ะเพราะว่า
อืม <laughs> ยาก
คือ
ก็
คุยกับฉันหน่อยคุยกับฉันหน่อยอะไรเนี่ยหรอคนแรกเลย
เออ เอาแต่ว่าก็
<laughs> ที่คนไทยที่มาเรียนที่
น้อย
Okayama เนี่ยแล้วก็การใช้ชีวิตที่แบบนักศึกษาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไงบ้างสวัสดีครับวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ษชื่ออะไรครับ
ชื่อส้มค่ะ
ส้มจังนะครับตอนนี้มาทำอะไรกันที่ญี่ปุ่น
ตอนนี้เรียนปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยโอคายาม่าค่ะ
โอ้ปริญญาโทที่มหาลัย Okayama
ใช่ค่ะ
เรียนอะไรอยู่ครับ
เรียนทางด้านอักษรศาสตร์อะค่ะเป็นภาษาศาสตร์
ภาษาศาสตร์เก่งมากเลยนะครับคนมะม่วงก็เลยนะครับวันนี้จะสัมภาษณ์ส้มจังนะครับว่าทำไมถึงย้ายมาที่
อืม
Okayama ทำไมถึงเลือกมหาลัย Okayama แล้วก็การใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นนักศึกษาปริญญาโทเนี่ยเป็นไงบ้างอะไรดูนี้นะครับทุกคนそれでは行きましょうไปกันเลย
ค่ะ
วันนี้มีของฝากเด้
<laughs>
ไอ้ของฝากเบนโตชอบไหมกินเบนโต
ขอบคุณค่ะชอบชอบค่ะชอบของเผ็ดมากว่า
ชอบปะ อ๋อเพื่อนชอบไหมใครชอบกินเบนโตเขียนคอมเมนต์มาเลยนะน้องจันตัวนี้ปริญญาโทใช่ไหมปริญญาตรีเนี่ย
<laughs> ใช่
เรียนที่ไหนมา
เรียนที่มหาวิทยาลัยเกษตรค่ะ
เกษตร
สาขาวิทยาเขตบางเขนเอกญี่ปุ่นค่ะ
ชอบมากเลยไปบ่อยไปบ่อยไปวิ่งบ่อย
ชอบ <laughs> ไปไปไปวิ่งบ่อยค่ะ
ไปวิ่งบ่อยทำไมถึงเรียก ภาษาญี่ปุ่นล่ะ
ทำไมถึงเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนแรกชอบดูอนิเมะอะค่ะแล้วก็
อนิเมะ
ไม่ขี้เกียจอ่านซับก็เลย <laughs> ก็เลยเลือกเรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าจะได้ไม่ต้องอ่านซับ <laughs> ไม่ใช่
ขี้เกียจอ่านซับ การ์ตูนอะไรการ์ตูนอะไร
เคอง
เคโอน
อืมใช่ค่ะ
เล่นดนตรีเหรอ
เล่นดนตรีอะค่ะ
เล่นอะไร
เล่นกีตาร์เล่นไวโอลินเล่นอูคูเลเล่
กีตาร์ โอ้
ชอบร้องเพลงค่ะ
โหอ่ะไปคาราโอเกะกัน
ไปค่ะ <laughs> ชอบคาราโอเกะ
ชอบ <laughs> ชอบมากเลยแล้วก็หลังจากเรียนเสร็จแล้วปุ๊บ ทำไมถึงเรียกมหาลัย Okayama ล่ะ
ทำไมถึงเรียก
เพราะว่าคือ
เออค่ะ
ผมพี่ก็มีเพื่อนคนไทยมาเรียนที่ญี่ปุ่นเยอะมากนะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเลือกมหาลัยโตเกียวเกียวโตโอซาก้าหรือจะฮิโรชิมา
อืม อืม อืม
คิวชูโทฮกุอะไรเนี่ย
อืม อ่าค่ะ
Okayama นะมันน้อยมากเลยนะ
อืม
อาจจะคนแรกเลยที่ <laughs> คนไทยที่มาเรียนที่
อ๋อ เอาแต่ว่าก็ น้อย
Okayama เนี่ยก็เลยอยากรู้ทำไมถึงเลือก
ใช่
Okayama ล่ะว่ามหาลัย Okayama
อย่างแรกพอเรียนเป็นปริญญาโทอะค่ะก็คือเหมือนเราต้องหาอาจารย์ที่ปรึกษาเราว่าเขาศึกษาด้านตรงแบบเดียวกันกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะพอดีอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยโอคายาม่าเขาเหมือน
อืม อืม อืม
ศึกษาด้านเดียวกันด้วยความที่เอกตรงกันด้วยหนึ่งแล้วก็ช่วงนี้เหมือนมหาวิทยาลัยเกษตรกับมหาวิทยาลัยโอคายาม่าค่ะจะโคกัน
อืม อ๋อ
เหมือนจะแลกเปลี่ยนนักศึกษากันก็เลยเป็นคนแรกที่ได้มาเป็นทุนของปริญญาโท
อื ม คนแรก
เป็นคนแรกค่ะที่ได้ปอโทของโอเค
Pioneer เท่จังเลยเท่จังเลยแล้วก็ส้มจังเนี่ยอยู่มา
<laughs>
Okayama มากี่ปีแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เข้าเดือนที่สองค่ะ <laughs> ใช่
เดือนที่สองเองเหรอเพิ่งมาเหรอ
เพิ่งมาค่ะ
อ๋อแล้วก็โอเคงานก็ตอนนี้ยัง feeling ที่แบบว่าเป็นคนใหม่ๆเนาะที่มาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเนาะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
ก็รู้สึกเป็นไงบ้างที่ Okayama
รู้สึกว่ารู้สึกผู้คนใจดีค่ะ
ใจดีอืม
ใช่เหมือนเป็นกันเองแล้วก็ด้วยความที่ไม่ใช่เมืองใหญ่เหมือนโอซาก้าหรือว่าโตเกียวอะค่ะเราจะได้สัมผัสความ
อืม ใช่ใช่ใช่
local
ใช
ความเป็น่ท้องถิ่นมากแล้วก็ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นมากอย่างเช่นไปซื้อของ
อืม อืม
ถ้าพูดภาษาอังกฤษเราอาจจะแบบสื่อสารไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็คือได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นจริงๆมันก็ทำให้แบบ
อ๋อ แต่ว่าที่ Okayama ก็จะเป็นญี่ปุ่นเลยอะไรเนี่ยเนาะ
ใช่ ญี่ปุ่นใช่ใช่ค่ะอืม
งั้นก็ดีเนาะที่แบบว่าคนที่อยากจะพัฒนาภาษาญี่ปุ่นของตัวเองเนี่ยเนาะมีที่ชอบใน
ใช่ เออ ใช่
Okayama ไหม
มีที่ชอบในโอคายาม่าไหม
ใช่ที่2 เดือนผ่านที่ผ่านมานะครับ
<laughs> ก็คงเป็นโคราคุเอ็น
ที่นี่เหรอโคราเกนอันนี้ไม่ใช่โฆษณานะทุกคน
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่โฆษณา
<laughs> เขาพูดจริงนะเขาพูดจริงนะโคราเกนนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าเหมือนแบบว่าสมมติส่วนตัวค่ะคืออ่านหนังสือเยอะพอเรามาเห็นสีเขียวหรือว่าแบบธรรมชาติเยอะๆค่ะเหมือนเราได้ผ่อนคลายอะค่ะได้พักผ่อนใช
อืม อืม่ นะครับทุกคนสวนโคราเกนเนี่ยนะครับสวนที่สวยที่สุดหนึ่งในสามนะครับสวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะครับผม Okayama แล้วก็อาหาร Okayama เนี่ยโอเคไหม
หมายถึงอาหารท้องถิ่นอย่างเงี้ยเหรอคะ
อาหารใช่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 
อาหารท้องถิ่นเหรอคะ
เช่นสมมติโอโคโนมิยากิที่ใส่หอยนางรม
อ๋อ
เช่นหรือไม่ก็อุด้งที่ใส่ฮอร์โมน
หอยนางรม
ที่เครื่องในไส้อะไรเนี่ย
อ๋อ อ๋อปกติเป็นคนไม่กินเครื่องในอะค่ะก็เลยไม่ได้กินแต่ว่า
อ้าวเหรอหรือไม่ก็อันนั้นแหละเนื้อเชียกิว
อ๋อ
เนื้อเชียยังไม่เคยกิน
น่าจะยังไม่เคยกินถึงตรงนั้นแต่ว่า
โอเคในทอนรอนนะอร่อยมาก
ได้กินได้กินหอยนางรม
หอยนางรมโอเคไหม
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมแล้วก็การใช้ชีวิตที่แบบนักศึกษาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นไงบ้างยากไหมยุ่งไหม
<laughs> ยากแล้วก็ยุ่งค่ะ
ยาก เช่นเช้าน่ะตื่นกี่โมง
อ่าก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าวันนั้นส่วนใหญ่ล่ะคะ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ประมาณ
<laughs> ประมาณ8 โมง
8 โมงเช้าตื่นแล้วก็ไปมหาลัยกี่โมง
ค่ะ ค่ะ ถ้าเรียน10 โมงครึ่ง
อืม
ก็จะไป10 โมง
10 โมง
ค่ะไปก่อนเรียนสักครึ่งชั่วโมงเพราะว่าตอนนี้หออยู่ใกล้มหาลัยมากก็เลยไม่ต้องตื่นเช้าขนาดนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ อืมเลี้ยงวันละประมาณกี่ชั่วโมง
จะไม่เหมือนสายวิทย์ที่ว่าต้องเข้าแลบหรือว่าเรียนแยกหรือว่าเข้าแลบแต่ว่าวิชาที่เรียนนะคะก็คือเหมือนเป็นในคาบเรียนนั้นเรียนความต่างระหว่างมีคะกับโนคะ
อ๋อ โอ้แม่จ้า
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช
โอ้ลึกมากเลย
่ เหมือนเราเรียนญี่ปุ่นลึกเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอแล้วถ้ามีคำถามนะเกี่ยวกับภาษาไทยเนี่ยถามได้ไหม
อืม ได้ได้ค่ะได้
ได้ใช่ไหมอาจจะคำถามค่อนข้างยากนะ
จะพยายามค่ะ
เย่ได้แล้วอาจารย์ได้อาจารย์แล้ว
<laughs> ตอนนี้อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้เริ่มเขียนวิจัยของตัวเองแต่กำลัง
อืม
หาเทมหาทีมอยู่ว่าเราจะทำเรื่องอะไรเป็นพิเศษดีก็คือโดยการอ่านวิทยานิพนธ์หลายๆแบบหลายๆเรื่องดูว่าเราสนใจเรื่องไหน
อืมอืม
แล้วก็ไป present ในค่ะส่วนใหญ่จะเป็นสัมมนาเยอะค่ะ
อ๋อ
ให้แบบสัมมนาว่าอาทิตย์นี้เราอ่านอะไรไปบ้างแล้วจากการที่เราอ่านเนี่ยเราสงสัยอะไรไหม
อ่า อ
เหมือนืหาออกมาค่ะหามอนไดเต็นออกมา
ม อ๋อแล้วตอนนั้นเนี่ยเวลา present เนี่ยนำเสนอเนี่ยใช้ภาษาอะไร
ภาษาญี่ปุ่นหมดเลยค่ะ <laughs> เรียนก็ภาษาญี่ปุ่นหมดเลย
ภาษาญี่ปุ่นมาเลย เอ้คือ presentation นี้ก็ภาษาญี่ปุ่นหมด
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็พูดก็ภาษาญี่ปุ่นเขียนก็ญี่ปุ่น
แล้วภาษาญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
นี่นะทุกคนนี่ข้อดี นะครับมาเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะจะได้พัฒนาภาษาญี่ปุ่นเร็วมากเลยเนาะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
แต่นอกจากนั้นเนี่ยมีข้อดีไหม
อ๋อถ้ามองในด้านของการเป็นเด็กแลกเปลี่ยนนะคะ
อ่า
เราได้ลองใช้ชีวิตด้วยตัวคนเดียว ด้วยตัวเองค่ะอย่างเช่นส่วนตัวส้มเป็นคนที่แบบว่าอยู่บ้านมาตลอดค่ะไม่ได้เหมือนแบบว่าอยู่หออะไรอย่างเงี้ยตอนอยู่มอเกษตรอย่างเงี้ยค่ะพอมาอยู่ที่นี่เราต้องจัดการเองทุกอย่างเดือนนี้เราใช้จ่ายอะไรเราต้องซื้ออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องเหมือนเราได้ฝึกให้เราเป็นผู้ใหญ่ไปอีกก้าวหนึ่งอะค่ะเวลามาเรียนต่างประเทศ
อ๋อ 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 อ๋อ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  อืม เราเป็นไงบ้างการอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นคนเดียวเหงาไหม
มีความมั่นใจ ก็ ตอนมาตอนนี้ช่วง2 เดือนก็หาเพื่อนได้บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในกิจกรรมมหาลัยก็ทำให้เรามีเพื่อนด้วย
อ่า อ๋อ ดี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 
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าไม่เหงาขนาดนั้น
ไม่ใช่ขนาดนั้นเอาก็ดีเนาะดีเนาะเพื่อนคนญี่ปุ่นปะ
<laughs> ค่ะ มีคนญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีคนลาวค่ะเขาพูดภาษาไทยได้
อืม อะคนเราอ๋อใช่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 เป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นเนี่ยได้ยังไงอ่ะเพราะว่า
ใช่ใช่ อืม <laughs> ยาก
คือมีคนส่ง message มา DM มาด้วยว่าเฮ้ยพี่แกเนี่ยฉันรู้ผมเนี่ยอยู่ญี่ปุ่นมา1
อืมอืม
ปีแล้วแต่ยังไม่มีเพื่อนคนญี่ปุ่นเลยเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นยากอะไรเนี่ยมีอะไรเทคนิคนี้ไหม
อืมอืม ค่ะ อ่า อืมส่วนใหญ่เพราะว่าพูดญี่ปุ่นได้อยู่แล้ว
เนี่ย เออนี่ก็
ก็
ภาษาก็สำคัญเนาะอืม
ใช่ค่ะเพราะถ้าอย่างสังเกตเพื่อนคนลาวเขาจะพูดญี่ปุ่นไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เขามาด้วยโปรแกรมที่ใช้ภาษาอังกฤษเรียนอย่างนั้นเขาก็เหมือนหาเพื่อนยากเหมือนกันเขาก็พูดเหมือนกันค่ะเพราะว่าคนญี่ปุ่นจากที่เพื่อนบอกอะนะคะใช่ขี้อายด้วยแล้วก็เหมือนถ้าตัวเองพูดอังกฤษไม่ได้เขาก็เลือกที่จะไม่พูดดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ขี้อายนะ เออ
อ่าใช่
เออ
แต่บางทีพอพูดญี่ปุ่นได้ก็มีบ้างนะคะที่แบบว่าหาเพื่อนยาก
อืม
เหมือนแบบว่าเราพูดแต่ว่าเขาดูแบบว่าเขาปิดกั้นตัวเองเขาเขิน
อ๋อไม่ค่อยกล้าพูดคุยกับคนต่างชาติอะไรเนี่ยเนาะแล้วตอนนั้นเนี่ยทำยังไงอ่ะ
ๆอ่าใช่ใช่ใช่ ตอนนั้นทำยังไงก็
คุยกับฉันหน่อยคุยกับฉันหน่อยอะไรเนี่ยเหรอ
<laughs> เหมือนเราก็พยายามแบบว่าหา topic คุยกับเขาเราก็เป็นฝ่ายพูดกับเขาก่อนแทน
อ๋อพยายาม อ๋อ
ทำลายกำแพงเขา
อ๋อยังไงก็ต้องถ้าอยากจะมีเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นก็
ค่ะใช่
ต้องพยายามเนาะ
พยายามคุยใช่พยายามคุยเยอะๆหน่อยเพราะว่าเขาอาจจะเขินอายเออใช่
อืม มี topic ไหมที่
อืม
คุยกับคนญี่ปุ่นบ่อยๆอะไรเนี่ยเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับเขา
topic ที่คุยกับคนญี่ปุ่นบ่อย่ๆก็อย่างเช่นถ้าเขาเป็นนักศึกษา
ใช อ่าฮะ
เราก็ถามว่าเขาเรียนอะไรเรียนเกี่ยวกับอะไร
อ๋อถามคณะอะไรอะไรใช่วิชาอะไรอะไรเนี่ยเนาะอือฮะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ เออใช่แล้วก็ชุมิ
อ๋องานอดิเรก
ชอบทำอะไรงานอดิเรกหรือว่าทำงานพิเศษอะไรอยู่หรออะไร
อ๋ออารูไบเป็นเพื่อนกับคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยไปเที่ยวด้วยกันปะ
อ่าไปเที่ยวด้วยกันค่ะ
เช่นไปไหน
อืมถ้าใน Okayama ก็อย่างเช่น
คาราโอเกะ
คาราโอเกะก็มีบ้างค่ะมีบ้างค่ะแล้วก็ไปซื้อของด้วยกันอย่างนั้นไปช้อปปิ้ง <laughs> ถ้าไปช้อปปิ้งจะเพิ่ม
มีบ้างจริงเหรอเออดีเนาะ ไปช้อปปิ้งไปช้อปปิ้งดีดีดี
topic การพูดมากขึ้น
อืม
อ่า
ดีดีดีค่าใช้จ่ายในการอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ Okayama ค่าหอเนี่ยเดือนละเท่าไหร่
เออ ตอนนี้ยังอยู่หอในมหาลัยค่ะก็
เออเออก็เลยไม่แพงเนาะ
เลยไม่แพงใช่เดือนหนึ่งก็ประมาณ30,000
เท่าไหร่ 30,000 เยนประมาณไม่ถึง10,000
เยน
บาทเนาะถ้าจะ
อ่าไม่ถึงค่ะใช่ใช่
rate นี้เนาะ แล้วก็ค่าไฟค่าน้ำล่ะ
ค่าไฟค่าน้ำรวมกันก็เกือบ10,000เยนค่ะ
เกือบ10,000 เยนงั้นก็ตอนนี้ก็40,000แล้วเนาะ
อืม <laughs> ใช่
แล้วก็ค่าโทรศัพท์
ค่าโทรศัพท์บวกไปอีกประมาณ3,000
3,000โอ้3,000เนาะถูกเนาะ
<laughs> ถือว่าถูก3,000เยนนะคะใช่
3,000 เยนเนาะถูกเนาะถูกถูกที่ญี่ปุ่นถูกนะเนี่ย 3,000 เยนถูกมากเลยค่าอาหาร
ถูก เออ อ่าค่าอาหาร
กินเก่งไหม
กินเก่งค่ะ
กินเก่ง
<laughs> น่าจะประมาณสัก6-7,000เยนตีประมาณนั้นนะคะประมาณนั้น
หกเจ็ดพันเยนงานก็รวมทั้งหมดตอนนี้ 50,000 เยนแล้ว
อืม ประมาณนั้น
แล้วก็ค่าช้อปปิ้งค่าเที่ยวอะไรเนี่ยนี่
เออ
100,000 เยนใช่ไหม <laughs> ไม่ถึงไม่ถึงโอเคโอเค
<laughs> ไม่ถึง 100,000 นะคะใช่ รวมไปน่าจะเกินแสนแล้วแต่ว่าถ้ามี 100,000เยนก็อยู่ได้ค่ะ
<laughs> เออ อยู่ได้เนาะใช่ใช่ใช่ 100,000 เยนก็ประมาณ30,000
อยู่ได้อยู่ได้
เยนอ่ะ30,000 บาท 30,000 บาทแล้วก็ตอนเนี้ยเพิ่งมา2
30,000 บาทใช่
เดือนใช่ปะ
อืม
เรียนอีกประมาณ2 ปีใช่ปะประมาณเสร็จแล้วปุ๊บอยากจะอยู่ที่ญี่ปุ่นต่อไหม
ใช่ค่ะ อุ้ย
วิ
ยากจังเลย <laughs> อยากนะคะ
อยากอยู่ญี่ปุ่นต่อ
ใช่ค่ะตอนนี้เหมือนก็สับสนอยู่ว่า
ยังซับซ้อนอยู่
เราจะ กลับไปทำงานที่ไทยหรือว่าเราจะเรียนต่อปอเอก
โอ้โหโอ้ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ส้มเออ
อ่า ใช่ <laughs> ด็อกเตอร์หรือเปล่า
ดูเท่เนาะ
<laughs> แต่ว่าเอาโทให้จบกันค่ะ <laughs> อืม
อ๋อ ไม่มีทางที่จะเรียนต่อเสร็จแล้วปุ๊บทำงานที่ญี่ปุ่นหรอ
อืม ก็ถือว่าก็มีอยู่ในหัวเหมือนกันเป็นไปได้อยู่ค่ะแต่ก็ยังคิดไม่ออกว่าจะทำงานด้านไหนเพราะว่าเราเรียนปอโทมาแล้วเราอาจจะไปเป็นคุณครู
เป็นไปได้อยู่ในหัวมันกัน อืม
เป็นอาจารย์ในมหาลัยหรือเปล่าอะคะพอเรียนมาโทแล้ว
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเรียนแบบภาษาศาสตร์ด้วยเนาะอ๋อเข้าใจเข้าใจ
ใช่ใช่ค่ะเรียนถึงโทแล้ว อืม
อืมโอเคงานส้มจังสุดท้ายนี้ก็มีอะไรฝากกับผู้ชมไหม
เหมือนบางคนชอบบอกว่ามา Okayama แล้วไม่ค่อยมีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้ามาแล้วมันมีแน่นอน
อ่า มีใช่สมมตินะสถานีรถไฟ Okayama ปุ๊บเห็นบิ๊กคาเมล่าแล้วก็ดงกิโฮเต้
<laughs> อืม อ่า
แล้วก็ถนนคนเดิน商店街นะที่มีรูปโมโมอะไรเนี่ยเนาะ
โมใหญ่ <laughs> ค่ะ
ใช่สำหรับสายช้อปปิ้งเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยเนาะ
อาจจะมีคนไทยบางกลุ่มที่ชอบเหมือนเที่ยวแบบ local ท้องถิ่นอยากได้ความธรรมชาติเพราะว่าตัวเองอยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม อ่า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 
โอคายาม่าก็เป็นหนึ่งที่ที่คิดว่าแนะนำ
ถ้าจะมาอาศัยอยู่ที่ Okayama เนี่ยไปเที่ยวฮิโรชิมาก็ง่ายฟุกุโอกะก็ง่ายแล้วก็ชิโกกุก็ง่ายเลยเนาะโอซาก้า
ได้ เออ อ่า <laughs> ค่ะ
หรือฮิเมจิหรือโคเบะก็ง่ายเนาะมันมีชินคันเซ็นหมดถ้าจะมาเที่ยวที่ญี่ปุ่นก็อย่าลืมแวะมาที่
เออ ค่ะใช่ใช่
Okayama มาหาส้มจันด้วยนะ ส้มจันจะถือเบนโตโรทุกคนอยู่นะครับอันนี้ไม่ใช่โฆษณากลุ่มเบนโตนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> แค่ส่วนตัวชอบ
ค่ะ
<laughs> มีโซเชียลอะไรอยู่วะ
อ่าจริงๆเราทำ YouTube ด้วยค่ะ
YouTube อ๋อ
อ่าแต่ว่า
โปรโมทเลยโปรโมทเลยฝากติดตามด้วยนะครับ
<laughs> โอ๊ย สวัสดีจ้านะ
はいเจอกันต่อไปสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ